ยายไปอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ยายจะไปโคกไหน เขายายก็บ่ฮู้ ป๊าด พี่น้อง สิทันเขาบ่ หรือว่าเขาย่างนี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ยายพวกมาฮอดนี่ สิทันเขาบ่นี่ ย่างนี่คนกันหลายๆ สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ มาหาเห็ดอีกล่ะเด้อจ้านี่ มาเจ้าเก่า โอ้ย สิทันหมู่เพิ่นบ่น้อนี่ กำลังลงหลายๆ ไป เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ เข้าป่าอีกแล้ว มาทีมงานเก่าคือเก่า ไปเรื่อยๆ ยายก็ถ้าเบิ่งมื้อนี้สิหมานบ่จ้า ตาทอง ไป
สวัสดีครับ
ไป มาท่าตูมเด้อจ้าเด้อ บ้านน้ำคำ มึงสิหมานบ่ ได้ยินแต่เขาซาเขาลือได้หลาย เบิ่งตาทองสิหมานบ่ เอ้า ตาทองพอแล้วติ พอแล้ว พอแล้ว ดอกแรกแหกหมาน ไป <laughs> หายนั่น หาไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ นี่ ปาด ดอก ไป นี่พี่น้อง นี่มาแล้ว มาแล้ว เอ้า เอ้า พี่น้อง สามดอกเลย สามดอก สี่ดอกนี่เนาะจ้ะเนาะ
นี่ก็บ่ทันได้เอาออกดอกพี่น้อง เอามือเด็ดเอาเด้อ
เก็บเสาเก็บ นี่ ดอกงามๆ เลย นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ จ้า
เก็บแล้วจ้า
นี่ นี่ หมาน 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 ใจเย็นๆ ปล่อยหา นี่พี่น้อง ไป
เนี่ยล่ะ
เห็ดไปทางเขาหมดแล้วนะ อุ้ย คือจะมันดอกงามอยู่ไหน พี่น้อง นี่
มันย่างไวจังซั่นล่ะ
ยังบ่ทันเห็นพอดอก เห็นแต่ตาทอง เขาเบิ่งยาย เยอะสิหมานบ่มื้อนี้ เออ ไป ทองก็ย่างไปไกลล่ะ ยายก็สิค่อยหา แตกสะกัน ดอกแรกแหกหมานของยาย ปื๊ด ตาทองหนีไปแล้ว ยายก็พ้อแล้วนี่ดอกหนึ่งจ้า หมานหมานจ้า งามๆ เลย เห็นบ่พี่น้อง มาแล้ว มาแล้วจ้า เห็ดถืกฝน เออ หมานหมานอีกแล้ว สองดอกเลยจ้า ยายสิหลบคืนก่อนเด้อ ฮะ จ้า ดอกหนึ่ง นี่ ได้อีกแล้ว ยาย ตาทองจะไปใส่บุกกับหมู่เขา ยายก็สิหาปลาลัวรถอยู่นี่จ้าเนาะ จ้า ดอกหนึ่ง งามอีกอะ งามงาม พี่น้อง นี่ ได้อีกแล้วจ้า งามงาม นี่จ้า ดอกหนึ่ง นี่ งาม แตกระแหงเลยพี่น้อง หมานหมาน ออกอีกแล้วนี่ พี่น้อง งามๆ ยายนั่งพักผ่อน หมู่เพิ่นหนีหมด ยายก็เลยนั่งพักผ่อน หยอดตา ยายก็เลยหาคนเดียวยาย นี่จ้า ยายพ้ออีกแล้วนี่ นี่ งามๆ มันโดนๆ ค่อยพ้อเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ โอ้ เขาแตกสะกันหมด ยายได้สองสามดอก ยายสิได้อีกบ่เนาะ <laughs> ไปหาไปเรื่อยๆ หายหมดทุกคน นี่พี่น้อง เห็ดหูกินบ่นี่ นี่ บ่หูกินดอกเนาะ เบื่อ เห็ดปูดเป่า ยายย่างบ่ทันเขา เออ ยายก็บ่ทันเคยมาอยู่ ยายสิหลบคืนไปหารถก่อน หาไปเรื่อยๆ ยายคนเดียว เอิ้นหาหมู่แล้วก็หายหมดทุกคน ยายย่างออกมาพ้อรถพอดี หมู่เขาบ่ทันมาอันนี้อยู่ รถจอดอยู่นี่ตัวนี่ ยายย่างบอกราคากิโลหนึ่งพุ้น จะค่อยมาพ้อรถนี่ เดี๋ยวปานนั้นก็ยัง เดี๋ยวเท่าไดเก้าเนาะยายนี่ นั่น <laughs> ดอกงามๆ อยู่ ไป ยายก็จะหาไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ปาด มาพ้อแต่หม่องเขาปาด โอ้ย เขามาปาดอันนี้เนาะจ้ะ ปาดขามัน นี่พี่น้อง เห็ดเหลืองก็เอาเนาะจ้ะเนาะ นี่ เห็ดเผิ้งนี่ก็แซ่บคือเก่า <laughs> นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งขามบ่ ว้าย เห็ดเบื่อ ยายบ่ได้พ้อเห็ดเผิ้งขาม ว่าแต่พ้อคืออันมึงหนึ่ง <laughs> อันจากหัวไอ้ตายายนี่ เออ ตายายบ่คือหรอก เจ็บตาเนาะพี่น้องเนาะ หมู่เพิ่นบ่ทันออกมาอยู่ เอาเพิ่นไปใกล้ <laughs> ยายก็สิถ่ายบริเวณแถวรถนี่แหละ โอ้ย เมื่อย เมื่อยพี่น้อง ได้ก็สู้กับยายนี่เด้อ นี่พี่น้อง ยายพ้ออีกแล้ว นี่ นี่ นั่น ดอกงามๆ ดอกใหญ่ๆ นี่ดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ยายหมานแล้ว ยายหมานแล้ว ยายบ่ได้ตัดขาดอก ยายบ่มีมือตัดขาเนาะ นี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่ หมานอีกแล้ว หมานแล้ว หมานแล้ว นี่ ยายก็จะหาไปเรื่อยๆ พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง งามๆ นี่จ้า เห็นบ่นี่ โอ้ย ยายเขี่ยเอา มุ่นหมด นี่ นี่นั่น เห็นบ่ เก็บมือเดียวมุ่นอีกคือเก่า หมาน หมาน เอ้า พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เปิด มาอีกแล้ว พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ย แนมยาก แนมยากอีหลีพี่น้อง ซ้ำกันกับใบไม้เลย นี่ มาอีกแล้ว พี่น้อง หลีอีหลี หลีแฮงอีหลีนี่ ง่ายอีก ถืก หักอีกล่ะ เออ นี่พี่น้อง เห็นมาพ้อจุ่มมัน งามๆ พ้ออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง ปื๊ด ดอกนี้เลย ปังๆ งามๆ นี่พี่น้อง พ้ออีกละ เออ เห็นบ่นี่ นั่น นี่ดอกหนึ่งจ้า นี่ เละๆ งามๆ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่งามๆ อีกแล้ว นี่พ้ออีกแล้วจ้า อุ้ย บ่แม่นตาลาย <laughs> เห็นใบไม้บ่แท้เห็ด โอ้ย นี่พี่น้อง นี่จังแม่นเห็ดแท้ โอ้ย น่ะ ได้อยู่ ได้อยู่เนาะจ้า นี่พี่น้องเลย ปังๆ เลย ปื๊ด เดี๋ยวดอกซ้ำนี่ก็ดีคือกันเลยเนาะพี่น้อง งามๆ นี่ งามแฮง อยู่ใกล้ๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ที่ดอกหนึ่ง พี่น้องอยู่ใกล้ๆ กัน อุ้ย คู่กันเลยบ่ แม่นๆ พี่น้องนี่ คู่ คู่ คู่กันนี่ เออ นี่ งามๆ เลย นี่พี่น้อง งามๆ อีกแล้วนี่ เห็นบ่ เออ เหลือหูเหลือตาเพิ่นอีก <laughs> มา ยายก็สิเล็มไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ นั่น มันจะดอกงามๆ อีกคือเก่า นี่ แล้วเบิ่งตาทองมึงสิได้หลายบ่ เป็นยังหมู่เขา น้อง เห็นบ่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เดี๋ยวยายสิกองไว้ก่อน พุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ นี่ กำบ่ เห็นบ่ลูกพี่น้อง นั่น นี่ พี่ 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 เป็นหมู่อยู่พี่น้อง มาพ้อเป็นหมู่แล้ว พ้ออีกแล้ว โอ้ งามๆ เลยพี่น้อง นี่ สองดอกนี่งามแฮง แม่หยัง หมู่เพิ่นออกมาแล้ว เพิ่นเอิ้นหายาย ได้บ่ น้อง ตาทองออกมาเลย ลุ้นเบิ่งเด้อ ไป คนขับรถบ่ฮู้ บ่ฮู้ ให้เบิ่งได้หลายบ่ ให้ตาทอง
เออ ตาทองได้
<laughs> เออ ตาทองก็ได้แน่อยู่เนาะจ้ะเนาะ ข่อยก็ได้คือกันเลยเท่านี้ นี่ นี่ ตาปาดใส่เด้อนี่
คนอยู่ขอบได้หลายกว่าตัวนี้
หมาน หมาน หมานอยู่
คนอยู่ได้หลาย ขอบทางได้หลายกว่า
ได้หลายอยู่จ้า เราก็สิตัดใส่ในกระตาเนาะจ้า มึงสิไปเบิ่งหมู่เพิ่นเบิ่ง ไปลองมาพร้อมกันกับตาทอง ไม่หยังเขา
ย่านรถเลยไปคนเดียว
ได้หลายอยู่ ได้หลายคือกัน นั่น ได้สู่คนอยู่เนาะจ้าเนาะ ว่าแต่สิบ่หมานก็หมานคือเก่า ปื๊ด ได้เดียวงามๆ เนาะ ปื๊ด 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 เอ้า
มีแต่ลูก มีแต่ลูก
โอ้ย ส่ำนี้แหละ กำลังแกง ส่ำนี้แหละ บ่ขมดิ เออ หมานหมาน เอ๊ะ ได้สู่คนอยู่ดอก ไปเถอะ จ้า นี่ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่ ของยายกับของตาทองนี่ปาดใส่กันล่ะ เดี๋ยวตาทองเพิ่นสิเขาไปหาใหม่ นี่ เห็นบ่ ได้หลายสู่ผู้สู่คนอยู่จ้า นี่ อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง
ดอกใหญ่ ให้หมานบ่ อัดเอายายวัน อัดเอา
นั่นๆ เห็นบ่พี่น้อง มาพ้อแฟนคลับพี่ ว่ามาพ้อยายจำไม่กล้ารอ อุ้ย พี่น้องเห็นบ่ เออ มาพ้อแฟนคลับ บ้านสมโฮงเด้อจ้าเด้อ ป้าหรือยาย เราอยู่บ้านหัวหน้า เรามาอยู่บ้านสมโฮงเนาะจ้าเนาะ เออ เราอยู่บ้านหัวหน้า เรามาอยู่บ้านสมโฮง ชื่อยายวัน พี่น้องยายนั่นแหละ เออ เมื่อได้หลายบ่ พี่น้อง เพิ่นได้หลายเนาะ ถ่ายเอาแล้ววะ โอ้ย ของหลานสาวได้หลาย ของยายวอน ของอู้หลายหลาย ของไผตัวนี้ เออ ของยายสี พี่น้อง มาหาหม่องใหม่อีกล่ะ ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เขาว่าพากันพ้อจักดอกบ่ บ่ เพิ่นว่า <laughs> พี่น้องเฮ้ย แตกสะกันไป นี่ ยายได้ดอกหนึ่ง งามๆ เลย ปังปังปัง หมู่เพิ่นแตกซะไป ไปมาพ้อดอกเดียว บรรยากาศ ยายไปในเขาบ่ทัน ยายหลบคืนก่อน หลบคืนหารถก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ ยายไปในเขาบ่ทัน ยายเลยมานั่งถ่าในรถนะจ้ะเนาะ ฮ้อนแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ไป ถ้าลุ้นเบิ่งตาทอง เขาหมู่เขาสิมาอีกบ่ เขาไปรอบสองเด้อจ้ะเด้อ ไป หลานสาวออกมาแล้ว ยังหมู่เขา อู้ ดอกงามเนาะ ดอกงามนี่พี่น้อง ถามหมู่เขาก็สิก่อน เราสิไปเฮือนตัว บัดนี้ ถามหมู่เขาสิได้หลายบ่ ตาทองเขาไปรอบสอง โอ้ พี่น้อง นี่ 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 ออกมารอบสองเด้อจ้าเด้อ นี่ ได้หลายสู่ผู้สู่คนอยู่ ยังตาทองบ่ทันมาฮอดอยู่ ยังหลายคนอยู่ ถาตาทองมึงก่อน ของตาทองไปทางเขาหมดอีกแล้ว <laughs> ตัวที่หามา วังก่อนเดี๋ยวเขาไปใหม่อีก ตาทองนี่ โอ้ย ตาทองออกมานี่ ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ จ้าเนาะ บัดนี้ก็สิไปเฮือน ได้หลายสู่ผู้สู่คนอยู่ ตาทองได้สองกะตา <laughs> เทใส่กันเบิ่งเฒ่า
ได้สี่กะตา
เทใส่กันเฒ่า เทใส่กัน นี่ นี่ ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ
ตัวใดล่ะ
ยายบ่ได้ไปถ่ายในตาทองเนาะพี่น้อง นี่ เอาบัดนี้ ยายก็สิจบคลิป มาหาเห็ดขม บ้านหยังน้ำคำไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ในท่าตูม ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไป ไปเฮือนบัดนี้ ไปบัดนี้ <laughs> ไป